สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาที่ Mahjong Ways สองนะคะ เกมไพ่นกกระจอกสุดฮิตในค่าย พี จี เหมือนเดิมเลย ฝากเครดิตเข้ามา สามพันห้าร้อย ค่ะ ช่วงเวลาพักเที่ยงนะ วันนี้ก็อยากมาลองเล่นแบบชิวๆ น่าจะเป็นแบบว่าเวลาเที่ยงนี้น่าจะมีคนเล่นเยอะเนาะ เรามาลองเล่นช่วงเวลาที่คนเล่นเยอะๆกันหน่อยดีกว่า มาดูหน้าเกมกันนะคะ ว่าวันนี้จะปังหรือเปล่า เล่นที่ bet หนึ่งร้อยบาทแล้วกันนะ อ่ะห้าสิบรอบ auto ไป อืม ถ้าไม่ได้ไม่แตกก็อย่าว่ากันนะ เรามีคลิปได้นะ คลิปไม่ได้ก็บางทีได้เยอะมากๆจนดูแบบโอเวอร์ไปเลยนะ บางคลิปก็ ก็คือไม่ได้จริงๆอ่ะ เออ วันนี้ก็มาสู้ อุ้ยหนึ่งพันดีนะ หน้าเกมดีมากค่ะ combo คูณห้าไหลดี โอ้โห โอ้โห ถึงกับช็อกไปเลยนะคะ เพราะว่าแบบว่าไม่คิดว่ามันจะได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะนี้ เก้าสิบห้า บาทเนาะ โอ้โห โหดมาก จริงๆ โหดมาก เอาพอให้มาแล้วเงียบไปเลยนะคะ เงียบไปเลย เดี๋ยวลองเปิดเทอร์โบหน่อยละกัน ไม่รู้ว่าจะได้ลุ้นเข้า free game ไหมนะ อุ้ย อุ้ย ไหลทิ้งไปแบบรัวๆเลย เออ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เวลาได้ได้เยอะนะคะ เวลาเสียยาวเลยนะ ลากยาวเลยนะทุกคน เอ้า มาสองแล้ว โอ้โห เหลือหมื่นห้าเลยอ่ะ ใจเสียไปเลย อ่ะ ลองกดเองหน่อยแล้วกัน โอ้ scatter อีกตัวเดียวขอเถอะ จากหมื่นแปดนะคะ เมื่อกี้ โอ้ย ได้เข้า free game bet หนึ่งร้อย เล่นจนเหลือหมื่นห้าน่ะ ไหลดีมาก ไหล ไหลดีอ่ะ ไหลทิ้งอ่ะ หมายถึงไหลทิ้งนะคะ มันก็มีช็อตได้ช็อตไม่ได้เคยมีคนบอกแล้วนะคะ ว่าเวลาเขาจ่าย พอเขาจ่ายแล้วอ่ะ ให้หยุดเลยแล้วก็ไปถอนเลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ นี่บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่า free game รอบนี้จะคุ้มกับ สามพัน ที่เราแบบปั่นไปหรือเปล่า อ่ะ ขอคูณสิบคูณสิบหน่อยละกัน อุ้ยได้อยู่นะ อืม สองพันสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ ยังเหลืออีกห้ารอบ ลุ้นเลย ลุ้นต่อกันเลยนะคะ โอ้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ก็ยังดีนะ ก็ยังดี ถือว่าได้อยู่นะคะ ขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ะวันนี้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆกับช็อต combo ใหญ่รอบแรก ที่บวกมา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ แล้วก็ยัง โอ้โห แล้วก็ยังมีความโลภเล่นต่อเนาะทุกคน เออ มันก็อย่างน้อยก็ยังขึ้นมา หมื่นแปดพัน เหมือนเดิมเนาะ ถือว่าโอเคนะคะ วันนี้บวกกันเต็มที่ไปเลย สามารถตามได้นะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ เอ่ออย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามมีมาเล่นทุกวันบอกช่วงเวลาการเล่นนะ เวลาไหนเล่นปังเล่นดีก็ไปตามกันได้ พอได้แล้วต้องรู้จักพอนะคะ เดี๋ยวไหลทิ้งเหมือนเมื่อกี้ อาจจะไม่โชคดีที่จะได้เข้าฟรีเกมแล้วก็ได้กลับมาคืนนะคะ อย่าใจใหญ่เกินไป อันนี้เป็นคำแนะนำเนาะ เพราะว่าเราเคยแบบโลภแล้วก็เล่นแล้วก็ไม่ได้นะคะ เออจะพูดเยอะเกินไปแล้วอะรอบนี้นะคะ ถือว่าปัง
啲啦，蚊都瞓啦。
ใครอยากเล่นที่เดียวกันก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ เข้าไปสมัครเองได้เลย ลิงก์ตรงไปที่หน้าเว็บใหญ่จะไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะ สามารถสอบถามด้านนู้นได้เลยนะคะอ่ะ ได้เยอะแล้วก็พอแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ